เออใช่แหมชิโรโกะไปแล้วว่ะ <laughs> เนี่ย <laughs> ไม่มีชิโรโกะแล้วว่ะ
แน่นอนฮินาโนหนึ่ง ปั้นเองลืม
นี่เป็นไง
นี่ไงเป็นไงคมๆรอคิวไปนะ
นี่เสียงเนาะ
ใช่ได้ยิน
แม่
คณะไม่เห็นดีเลย
ตลอดไป ตลอดไป
ไม่ไม่ไม่
น่ารักจะตายหมาน้อย
ไม่โคยุกิน่ารักกว่า
หมาน้อยเลยน่ารักจะตาย อยู่ในวะ นี่ปลาปลากระเป๋า
กดแค่100โลก็ได้เอ๊ะกดแค่110ก็ได้นะอีก90
เอ๊ะ
L กดฟรี
เอ๊ะ
อืม
โอ้
ลุง
เนี่ยลุง
ลุงเหรอ
โบะตัวฟรีอีกใบหนึ่ง
ลุง
นี่คุณดูด้วยคุณ
มีไว้
นี่ดูด้วยผมระดับอะไรคุณ นี่
โอ้โหลุงไม่มี
คุณไม่เชื่อมันในเกเฮน่าไง ใช่ไหม
โอ้
เลยโอ้ยสัตว์
คนศรัทธาในฮีนาเท่านั้นถึงจะกดออก
ขอให้มึงมากดไม่ออก
ได้เดี๋ยวเรากลับวันมาเดี๋ยวกดเสียบโลออก
กลัว
หัวอ๋อฟัก110กูพอแล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็มาเก็บโลฟรีเปิดเอา
เฮ้ย
ออก มงคลไหม เนี่ยมงคล
ไม่เหี้ยกูได้สาวพิการไอ้สัตว์
ไอ้ยนางแค่ปวดแต่นางเดินได้
เอ้ยลุง
ใช้ศัพท์มั่งเปลี่ยนศัพท์ซะ
<coughs> สองลุง เปลี่ยนเป็นอะไรดี
ไม่รู้แล้วแต่ทางนั้นแต่เกิดผมจะใช้ไอ้นี่
ปวด
ผมจะใช้เลขหกหลัก ใช่ไปหาเลขหกหลัก
โอ้ย
คุณกลัวอะไรคุณ
หนู <coughs> หนู
2 โลพอ โอ้ยเจอกันอีกทีตอนอะไรวะโหลครบ นี่90เปิดไปแล้ววันนั้นอะไรที่เราเปิดกัน10 <laughs> มาต่อดีกว่ารอบนี้90เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต่ออีก <laughs> พรุ่งนี้ก็ต่อกันอีก
ไม่หมดแล้วนี่
ไม่ไอ้นี่ตู้ใหม่ดิ
อ๋อ
ยี่นี่ลืม
มันไม่ได้ดองของเลย
เนี่ยเปิดมากูข่าวจั๊วเลย
เป็นไงส่งชื่อเกมเกมชื่อบูมันก็บูให้ส่งชื่อ
ไปลุงละไอ้แบงค์
ลุง
ไม่รู้ครับเงียบไว้ดีกว่าเวลาเขารู้เราจะเงียบเงียบไว้
ปาดหน้าไม่กล้าใส่
<laughs>
ใช่ เอาเนี่ย
ผมก็สคริปต์โหลด
เฮ้ย
ไม่ออกว่ะ
เฮ้ยว้าวว้าว
ไว้นะเออออกออกเมื่อไหร่อย่างเงี้ยแล้วว่าไปตาเกเฮน่ารู้เลยว่ามันออก ไปเอามาโคโตต่อ
เย้ แมนนะ เฮ้ยเฮ้ย
บอกเลยว่าฉันรู้มาเยอะแต่ฉันก็หลุดเลทหมดเลยนะคุณ
เฮ้ย
เอ้ยมันออกว่ะอะไรวะเกน่าใช่
เฮ้ย
ออกอีกแล้ว
เอา
เออ
let's go
มันก็ตก
วู้
นั่นแหละดูดีเขาก็มีดวงขึ้น
คน
เฮ้ยเอาเว้ย
มาว่ะ
เอาเว้ย
อืม
แม่ง เย้200เจอกันตู้หน้าเอ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เอ้ยทำไมคุณไม่ลืมเดี๋ยวผมใส่เงียบ
นี่แรก แรกเลยกูแรกเลย ได้ เย้
ๆคุณไม่กดหนึ่งโลก่อนนะคุณ
ต้องโดนเต็ม
เออกดโลนึงก่อน
ไม่ เมียวมันเป็นเศษนะเว้ยเนี่ยมันเป็นเศษนะ
เออ เออก็เวลาผมกดผมก็กดสิอ่ะกด10 มาก็ได้
โอ้ แหนเลทไม่อัพเลย
นี่ไงเรียนไม่อัพเลย
มาฉันเชื่อในความสามารถของอมองอุส
แต่จริงๆตู้นี้ควรกดล้างตู้นะ
โตดีแฮซุกิ
โอ้
อ่ะโรงเรียนมี แต่คมคม
<laughs>
音瀬小玉。
ยิปปี้
先生の声が聞こえたので、
ทำไมมันกระตุกวะตะกี้
ここに来ま。
ทำไมมันออกไปเดียววะมึง
โลที่7
rate up จริงปะเนี่ยเฮ้ยมันออกไปเดียวเองอะ
เกมนี้มันดองโลได้
เฮ้ย
เนี่ยออกแหละง่ายเห็นไหม
อ้าว
เออ
อ้าวเดี๋ยวเสียเดี๋ยว
ゲヘナ学園所属、
เดี๋ยว
風紀委員長の。
เอาจริงนำปืนสองเลยเก่ง ตีเลดบอลได้
รอ
เว้ย
ไอ้คำต่อท้ายกูเปลี่ยนแล้ว มึงเอาคำต่อท้ายมากูไปแล้ว
ひふみひふみひふみひふふみひふみ。